สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี่เพิ่นออกเนาะ นอนคืนหนึ่ง นี่ มื้อวานนี่ออกแล้ว ยายกะซอยทำคลอดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใจดีค่ะ เพิ่นใจดี แรกๆ เพิ่นใจดี ตักออกมาตัดสะดือตัดหยังก็ได้ เฮ็ดหยังใดก็ได้เบิด เอาไปคืนแม่เพิ่น ลูกเพิ่นแข็งแรง เอาไปคืนแม่เพิ่นเนาะค่ะ ได้ 11 แต้ม แข็งแรงเบิดทุกโตค่ะ บัดนี้พุ่น ป่องมันหลายน่ะ ฮูมันหลายน่ะ ฮูข้างเสาเห็นบ่ค่ะ ลูกเพิ่นรอดออกไปสองสามตัว ตัวหนึ่งออกไป ไปคาไม้ แฮงตะบืนไปก็แฮงแน่น ออกบ่ได้ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าเนาะ ยายมาเมื่อคืนนี่ ยายว่า เดี๋ยวไปเบิ่งหมูก่อนว่ามันให้ลูกกินนมดีบ่วะ ย้านมันถมลูกถมหยังคือหมู่เขาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอาเฟียงมาเพิ่มให้อีกว่ามันอากาศหนาว มันหนาวเมื่อคืนนี่ ยายก็เลยเอาเฟียงมาให้เพิ่ม เอาให้แล้วก็เลยไปบ้านมานี่ ก็ไปบ้านก็ไปเล่นโทรศัพท์เบิ่งยูทูบอยู่หยังอยู่ 2 ทุ่มกว่ายายเลยว่า อ้าว ไปเบิ่งหมูจักคราวก่อนว่า บ่แม่น 2 ทุ่มดอก 2 ทุ่มพอดีแหละ ยายมาเบิ่งหมู ยายว่าสิกลับไปเบิ่งอันไลฟ์สดหมู่เนาะ เพื่อนๆ เขาไลฟ์สด 2 ทุ่ม ยายว่าสิไปเบิ่ง <laughs> บ่ได้ไปเบิ่ง มายากนำหมูค่ะ ก็ว่ามาแต่คราวเดียว ตอนนั้นเขาบ่ทันได้ไลฟ์เนาะค่ะเนาะ ประมาณ 19 กว่านี่เขาบ่ทันได้ ว่าไปคราวเดียว กลับมาเป็นคนที่สองที่สามก็ยังดีนะ เขาไปเยี่ยม มันบ่แม่นที่บัดนี้มา หมูมาคาไม้ อันซุมออกก็ ซุมจับก็จับยาก บัดนี้แล่นหันคือกันน้อยๆ นั่น สามตัว สี่ก็ตัวคา โอ้ย ยายก็แล่นไปเอาค้อนตอกตะปูมางัดออก จับออกไป แม่เพิ่นฮ้าย บัดนี้เห็นเฮาเอาลูกไป ลูกเพิ่นก็ฮ้องกรี๊ดกรี๊ดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขาแขนนี่ โอ้ อันขานี่ <laughs> ตีงบ่ได้ ฮ้องได้แต่ปาก เพราะว่ามันไม้หนีบมันเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยหัวมันบวม ยายก็เอาไปพยาบาลอยู่บ้านว่ามันแข็งแรงแล้วสิเอามาส่งแม่มันคืน เอาไปไว้ยามคืนก็ลุกขึ้นหิวนมแหมค่ะ ก็ลุกป้อนนมยามคืนอยู่ พอยามมื้อเช้ามา ก็ยายก็ป้อนนมแล้ว ยายก็เลยไปประชุม อสม. กลับมาเห็นแต่นอนตายขอลอย <laughs> ตุยแล้ว <laughs> มันนั่นเป็นหยังก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ อาจสิกินนมขาดระยะ หรือสิจั่งใด แต่ว่าหัวเพิ่นมันบวม มันถืกไม้หนีบแหมค่ะ ถืกไม้หนีบ มันดันดันดัน แม่มันก็ดูดจากซอยลูกแหม ดูดดินจนลูกมีแต่ขี้ดินเต็มโตเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หมูจั่งซี้ก็มีซั่นน่ะ ยายก็งัดออกไปแล้วก็ตีคอกไปคืน เพิ่นฮ้าย บัดนี้ยายมาใกล้ก็บ่ได้ นี่เพิ่นกำลังใจดีตัวนี้ แต่กี้ย่างมารอซื่อ ฮ้ายให้เต้นใส่เต้นใส่ เหยียบลูกสะซ้าย ยายก็เลยบ่มา เฮาเอาเฟียงนี่มันเต้นคาบเฟียงเลย มันฮ้ายให้ว่ายายเอาลูกมันไป แต่ยายบ่ได้มาส่งคืนแล้วมันตุยแล้วเนาะ เพราะว่ามันแอแล่เลยแหมค่ะ ฮ้องได้แต่ปากแอดแอด แต่ขาแขน แขนขาสี่ขานี่ แบไปนำดินเลย ให้ยืนก็ยืนบ่ได้แหมค่ะ มันหนีบแฮง เพราะว่ามันเข้าไปคาแล้วแม่มันก็ดุดตื่มแหม ดุดแบบดุดอยากให้ลูกหลุด มันบ่แม่น มันดุดเข้าไปแน่นเข้าไปแน่นเข้าไป นั่นน่ะ ข้างเสานั่นน่ะ ยายได้มางัดไม้ออก มาตอกใหม่ ก็หาไม้หาหยังมาดันไว้บัดนี้ดีอยู่ ทุกเทื่อนี่ยายสิเฮ็ดเรียบร้อยละ งวดนี้ยายถามตาว่า ตา ส่ำนี้มันออกได้บ่ บ่ บ่ ออกบ่ได้ ออกบ่ได้ ก็ออกได้ แต่ยายเลยมาเฮ็ดเอง เอาไม้มากั้นทางนอก เอาไม้มาตอกสลักไว้ทางนอก มันไปมันก็ไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พุ้น ลูกสับลาบอยู่พุ้น กินอิ่มแล้วงอไปหาลูก กินข้าวดีอยู่ค่ะ ให้หลายอยู่ เดี๋ยวเพิ่นให้ลูกกินนมแล้ว เพิ่นก็สิมากินอีกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมัก เมื่อคืนยายก็เอาข้าวมาให้อยู่ เพราะว่าลูกเพิ่นสิหลอดสองโต โตที่ตายกับโตดำนี่ แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยโตดำนี่ บ่เป็นหยัง ได้กินนมคู่โตค่ะ มันเลี้ยงลูกดีอยู่ ก็นับว่าเขาเลี้ยงลูกดี เวลาสินอนบ่เคยทับลูกนะคะ หมุนหน้าหมุนหลัง หมุนหน้าหมุนหลังก็นอนปึ๊บ ลูกก็หลีกดี ซุโตนี่นอนนี่ โอ้ย โตที่ยายขายไปนั่น แม่อ้วนปึ้งนั่น หนักเป็น 100 โลนั่น นอนทับลูก บ่ทันหน้าฮ้อง ทับไปทับมาลูกก็เลยตุย อันนี้ลูกแล่นไปใต้นมปานใดมันก็บ่ทับลูกแหม บ่ได้ยินเสียงลูกฮ้อง ก็ดีอยู่ บ่แล้วก็เว้าเรื่องหมูแม่นี่ล่ะ บัดนี้ก็เลยเหลืออยู่ 10 โตเนาะค่ะนะ ลูกเพิ่น ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ พอดี 10 โตก็บ่ถือว่าน้อย ก็บ่ถือว่าหลาย ก็พอดีล่ะ แต่ออกเจ็ดโตนี่ล่ะ มันพอดีกับนมแถวหนึ่ง <laughs> มันสิบ่มีตัวเหยียบหัวกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าออกเกินเจ็ดไป เพราะว่านมแถวหนึ่งมันมีเจ็ดแถวเด้ และบางโตก็นมแถวหนึ่งก็มีแค่ห้าแถว มี 10 นมแหมค่ะ บางโตก็มี 12 นม บางโตก็มี 10 นม ถ้า 10 นมอย่างออกหลายก็แปดโต เก้าโต บ่ค่อยออกฮอด 10 ถ้ามี 12 นม 14 นม ออกหลายอยู่ นี่ บัดนี้ก็สิเป็นคิวของแม่นี่หรือเปล่า แต่ตาว่าคิวแม่นี่ล่ะสิออกต่อไปอีกนี่ แม่นี่แล้วก็สิมาแม่นี่บัดนี้ แม่แดงนี่ แม่นี่ลูกอ้วนเด้ ลูกได้เดือนเดียวได้ขายเลยค่ะนี่แม่นี่ ยังบ่ทันได้เตลิด 45 มื้อเลย มันใหญ่ ลูกอ้วน เลี้ยงลูกอ้วนดี หมูตัวใด อันแม่พันธุ์เขาดีค่ะ ตัวนี้แม่พันธุ์เขาเลี้ยงลูกดีดี มีแต่อ้วนๆ ยายเลยเอาลูกมาเป็นแนว ของน้องสะใภ้ เพิ่นก็ซื้อแม่มันไปจากยายนี่ล่ะ ยายเลยนำไปเอาลูกมันมาคืน เพราะว่ามันงามตัวนั้น เขาก็เลยขอ เลยให้เขา เพราะว่าเขากำลังเลี้ยงใหม่เนาะ เขาก็อยากเลี้ยงให้มันขึ้นมือ ก็ลุ้นอยากให้เขาเลี้ยง อยากให้เขาประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ เรียกแต่ตัวดีๆ ให้เขา บัดนี้เจ้าของได้แต่ตัวน้อยๆ ก็หลอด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 แลด <laughs> ก็ซ่างมันว่าแต่อันเพื่อนๆ กันเพิ่นอยากเลี้ยงก็ให้เพิ่นประสบความสำเร็จ ของเฮามันประสบมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกแรกนี่ถึงแม่สิน้อย ลูกแรกลูกก็อ้วนงามค่ะ เฮาก็พยายามหาแม่สาวมาไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งหมูน้อยมื้อที่สอง ตุยไปหนึ่งราย คลอดใหม่ ไปคาไม้ค่ะ บ่แม่นแม่ทับ บ่แม่นหยังดอก หม่นออกไปสองสามสี่ตัว รอดไปสามตัว แต่ว่าตัวหนึ่งไปไม้หนีบ เลยไปบ่ได้ ดึงออกก็ดึงบ่ได้ แม่เพิ่นดุดซอยลูกก็จนหัวถลอกเบิด เอา สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> นี่ เขาก็สิมาจับก่อนสงกรานต์แล้ว <coughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC และก็ขอบคุณกลุ่มที่เลี้ยงหมูด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ สวัสดีค่ะ คิดฮอดเด้อ บ๊ายบาย